然后今天呢，我也很感恩
วันนี้ก็ขอขอบคุณ
呀，公司真的很用心，很用。
ก็บอกว่าบริษัทแพลตฟอร์มตรงนี้คือให้โอกาสมีความใจสำหรับตัวเราเป็นอย่างยิ่ง
在我讲的之前呢，我们往后面看有一个人。
ดูนะครับมีใครอยู่ข้างหลังคนหนึ่งครับคุณฟ้า
前三天，
สามวันก่อน
一个人坐飞机，
นั่งเครื่องบินไปมาเลเซีย
<laughs> 我跟他讲，你要去上三天课程，
เราต้องไปนะเข้าเข้าเรียนชั้นชั้นเรียนสองคืนสามวันตรงนี้
你有一个很大的责任，
มีภาระหน้าที่ต้องรับผิดชอบ
你要把一些公司的文化带回来。
ก็คือเอาวัฒนธรรมริเวที่ไปเรียนตัวนี้เอามาถ่ายทอดแบ่งปันให้คนอื่น
你是第一个人被选中去参加英文的三天课程。
คุณเป็นคนแรกที่ได้คัดเลือกในคอร์สของภาษาอังกฤษที่เป็นภาคภาษาอังกฤษโทษนะครับ
你学了过后，你要回来发扬光大。
ก็คือนะครับหลังคุณเรียนรู้เนี่ยกลับมาคุณต้องมาถ่ายทอดเผยแพร่คือวัฒนธรรมของรีเวเอาให้ได้
他讲 OK，
เขาบอกตอบตกลงโอเค
他既然一个人飞去柔佛，
เขาบินไปเองไปไปจอฮอก็คือที่กัวลาลัมเปอร์เออเออกุบาก็เพิ่มจอฮอจอฮอ
一个他没有去过的一个地方，
เมืองจอฮอโอเค
我也没有办法过去，因为那个是我的家乡。
เพราะที่จริงโทษนะเมืองจอฮอก็ติดกับสิงคโปร์แต่นั้นเป็นบ้านของเขาเองที่เป็น
这个柔佛巴这个地方呢，
เมืองจอฮอนะครับผม
很远，
ไกลมาก
但是呢，我们公司那边有三十位，哎，三有四十位一起上课三天，
ก็คือนะตรงบริษัทของเราประมาณสี่สิบกว่าคนนะที่เข้าเข้าชั้นเรียนตรงนี้
全程讲英文。
ทั้งคลาสพูดภาษา speak English หมดเลย
他跟我的儿子一起上课，
อ๋อได้ไปเรียนกับลูกชายของเขา
不是这个儿子，是另外一个儿子，
เออลูกชายอีกคนนะครับผมครับ
一起上课。
ไปเข้าชั้นเรียนด้วยกัน
我相信这一次的三天课程过后，他不一样了。
แน่นอนคือหลังจากได้เรียนนะครับสามวันนี้ตัวเขาเองจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอน
整个过程他不可以跟你们讲，整个课程是怎么样，他一个点都不会跟你们讲。
เขาบอกว่าคนที่เข้าชั้นเรียนนี้ห้ามพูดกับคนอื่นเด็ดขาดว่าไปเรียนรู้อะไรมา
但是我相信他现在的感受真的很强烈的。
แน่นอนครับว่าตอนนี้ความรู้สึกลึกๆแล้วก็ที่ได้รับตรงนี้น่าจะเต็มเปี่ยมไปด้วยพลัง
我们用五分钟而已，
ขอใช้เวลาห้านาที
因为大家都饿了，
ทุกขอเวลาห้านาทีตรงทุกคนก็หิวแล้ว
让他上台上讲他的感受。
เขาขอมาแบ่งปันตรงนี้ห้านาทีครับ
OK。
Five minutes only.
เออเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ
สวัสดีนะคะสำหรับคนที่เพิ่งเจอฟ้าครั้งแรก นะคะก็สวัสดีทุกคนแล้วก็ฟ้าก็ มาอยู่ใน ริเวเข้าเดือนที่สี่เนาะเข้าเดือนที่สี่ นะคะแล้วก็เหตุผลที่ฟ้าเข้ามาอยู่ในริเวคือว่า สุขภาพร่างกายไม่ดีนะคะคือ หมอนรองหมอนรองกระดูกกับ เอ็น เอ็นเอ็นเข่าขวาอักเสบซึ่งก็มีการ ทะเลาะกับหมอ หมอบอกว่า เนี่ย ถ้าคุณไม่ผ่าเนี่ย คุณจะวิ่งไม่ได้ ก็ไม่อยากผ่านะอายุเพิ่งสี่สิบกว่าๆเองรู้สึกมีความรู้สึกให้ความหมายเฮ้ยสี่สิบกว่าต้องผ่าเข่าแล้วเหรอวะ นะคะก็ ก็เลยเฉยๆไม่ผ่าก็หาทาง ทำทุกทาง ที่จะไม่ผ่าก็ไปหาหมอหมอที่สามก็ยืนยันคำเดิมว่า ฟ้าต้องผ่าเพราะไม่งั้นฟ้าจะวิ่งไม่ได้
等一下，你关灯。
นะคะ
等一下，
ก็เกิดสิ่งมหัศจรรย์นะคะ
这里关到完了，
ฟ้าเองก็ ยังไม่เชื่อเลยว่ามันมหัศจรรย์ยังไงกับชีวิตฟ้า
小路关完了，关完了。
แบบว่าฟ้ายกเข่าได้ ฟ้า เออฟ้าก็ปกตินี่หว่าฮะ จริงนะ เดี๋ยวจะเอาไปให้หมอที่นนทเวชเขาดูสามหมอที่บอกให้ผ่าเนี่ยเราไม่ผ่าเนี่ยเออ ก็ ตายนี่หว่าก็มีชีวิตอยู่ได้อะเออ
真的不一样的。
เองเพราะฉะนั้นก็ไม่อยากแชร์อะไรมากนะคะอยากจะบอกว่า
假如你那个不一样，不一样的，整个人脱开放骨出来了。
ไม่ต้องไปสนใจใคร
我上
บอกว่าคุณทำได้หรือคุณทำไม่ได้
我要给一万块
มันอยู่ที่ตัวคุณเองอยู่ที่ตัวพี่เอง
到的钱，
ใช่ไหมอยู่ที่พี่เอง
给老板四十个，
หรือแม้กระทั่งอยู่ใคร
后来就不
ป๋าน่ะป๋าเสิร์ชอ่ะ
你一定要争取，刚才跟我
จะทำได้เลยมันทำได้อยู่แล้วคนทำได้อยู่แล้ว มันทำได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้น ไม่ต้องฟังเลยใครจะบอกว่าคุณทำอะไรได้หรือทำไม่ได้
讲什么？
คุณสามารถ คุณ คุณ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 บ้าคุณทำได้อยู่แล้วอ่ะ Yes I can. Yes I can. I can. You see I can.
Fight, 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 fight.
ครับผม ใครอยากไปเตรียมตัว
<laughs>